เขาบอกว่าให้ดาบยอดไปสืบมา
คือเรื่องอะไรระดับยอดไปก็ได้
สืบเรื่องหยัง
สืบเรื่องว่าเพื่อส่งดอกไม้เหลียงมา
หูโตคนเห็ดอยู่แต่ว่าเขาโทรมาขอโทษพยายามที่จะคุยกับแอนนี่แหละแต่ว่ามันก็เหมือนที่จะไม่ได้คุยก็ไม่อยากคุยแต่ไม่แอนไม่ได้คุยกับแอนนะแต่คุยกับพี่บอยเมื่อเช้าแล้วก็คุยกับหยก
เออ
แต่คือ กระนั่งก็ไอ้บอยแล้วก็ถามว่าเป็นอย่างคือต้องส่งดอกไม้มาแบบนี้ก็ตอบก็ได้ เขาไม่ตอบอะไรเลย
อันนี้แรกๆกันมาเนี่ยเพื่อนเบาเลย
แม่นไรแรกคือเขาเพิ่นบ่ตอบหยังเลย
เปิดอะดีใจ
แล้วเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นหวังดีแล้วก็ชื่นชอบ คือคุยกับคนนึงน่ะพูดแบบนึงคุยกับคนนึงพูดแบบนึงเขาก็เลยว่าแบบจริงๆเราไม่อยากถือสาเราไม่อยากอะไรหรอกเราเจอมาทุกอย่าง เรา หนูเตรียมที่จะรับมือแต่หนูไม่ได้คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ เฉยๆกับพยายามแบบ พยายามนิ่ง พยายามนิ่งพยายามแบบอันเก็บอารมณ์ มันสิเก็บอารมณ์ได้ดีกว่านี้ถ้าณตอนนั้นเขาไม่ได้ร้องเพลงอยู่
เออเอามาลองเพลงเมียนอยู่
แล้วเขาไม่ได้เฮ็ดงานอยู่จังซี่นะแล้วคือ ความที่มันมีดอกไม้แบบนั้นมาเราตีความหมายไปอย่างอื่นไม่ได้อยู่แล้ว
ว่า
แล้วถามเขาเนี่ยเขาก็ยังตอบไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงเอาดอกไม้แบบนี้มาให้หนู
เออดอกไม้ไม่อย่างเนาะ
หนูก็เลยว่าเอาไม่เป็นไรถ้าจังสันก็คือ ให้มันแล้วไป
เออ
ให้ก็ให้มันผ่านไปแล้วก็
หนูไม่จิตใจเอาความ
หนูก็ต้องนิ่งมากกว่าเดิมหนูก็ ต้องเตรียมตัวมากกว่าเดิมแบบเตรียมตัวที่จะรับมือกับอะไรหลายๆอย่างที่มันจะเข้ามามากกว่าเดิมนะคะ
เออ
มันก็เลยแต่เมื่อคืนนี้หนูเสียใจจริงๆเสียใจมากๆคือข่อยแบบ ใจข่อยมันตกลงไปอยู่
บางนั่นจะบ้านนั่นอันจะหูข้าวหรอไปว่าซั่นอีหยังอีกว่าซั่น อัน มีคนส่งดอกไม้ไปให้ยันข่อยคือเครียดแต่ว่าซั่นเนาะจะฝากเครียด ขึ้นซะก่อนขึ้นหานซะก่อนนู่น
เราบ่ทักมาหาข่อยเลย
เออ
เราบ่กล้าทักมาเราย่านข่อยศูนย์เราย่านข่อย
ที่ ว่าเอาล่ะดูข่อยสิว่าจังไดก่อนจะบอกข่อยในเพียง ข่อยสิบอกจังไดคำใดก็จะก่อน
คือพอมาถึงขนาดข่อยมาหอนยังมาเก่าน้องข่อยเนาะ
ไป
ถามว่าสภาพจิตใจน่ะมันยังคันนึกหอนมาขึ้นตอนนี้คือไม่กล้าเปิดดู TikTok และไม่กล้าเปิดดูเฟซและไม่กล้าอะไรเลยคือหนูขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็หนูก็คิดว่าหนูก็ใจร้อนมากๆที่ทำแบบนั้นลงไปแต่ก็ในความรู้สึกของแค่ผู้หญิงคนหนึ่งนะเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิแบบ
อืม
ว่ามันสิต้องเจออีหยังจังซี่แหมแต่ละมื้อแหม
คือจังเฮา
แต่เดี๋ยวมีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันแน่นอนนะคะ
มีรองเท้าบูทมันบ่ล่ะ มีรองเท้าบูทบ่
มีเอามาแล้ว
ที่บ่มีสิบอกไป